คอลัมน์คันปากโดย ช่างสงสัย นักสืบทุนเทา ว่ากันว่าหากพรรคประชาชน ลดประเด็นล่อแหลมหมิ่นเหม่ และพุ่งเป้าปกป้องผลประโยชน์ของชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแก้ปัญหาธุรกิจทุนเทา ตรวจสอบเรื่องร้อน อาทิ รถไฟฟ้าสามสาย พรบระบบราง สัมปทานรับซื้อพลังงานหมุนเวียน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ และความไม่ชอบกลที่กระทรวงการคลังกำลังเพิ่มทุนในหุ้นการบินไทย ก็เชื่อว่าจะได้รับความไว้วางใจในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อย่างเช่นเรื่องล่าสุดที่น่าสนใจ หลังธุรกิจต่างชาติเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากผิดกฎหมายในบ้านเรา และที่ผ่านมาภาครัฐยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงที จึงเกิดความร่วมมือขึ้น คณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจที่มีสิทธิพลวิบูลย์ธนากุล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเป็นประธาน และสมาคมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย เปิดตัวโครงการนักสืบทุนเทา แพลตฟอร์มรับเรื่องร้องเรียนธุรกิจทุนเทาของชาวต่างชาติ ที่อาจขัดต่อกฎหมาย ผ่านแพลตฟอร์ม Traffy Fondue จากนั้นเลือกเมนูนักสืบทุนเทา ซึ่งแบ่งประเภทธุรกิจต่างชาติที่ผิดกฎหมายออกเป็นหกหมวดหมู่ ให้ประชาชนแจ้งปัญหาได้แก่ หนึ่ง ไม่มีอย. สอง ไม่มีมอก สาม สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ สี่ จ่ายเงินเข้าบัญชีต่างชาติ ห้า คิดแวตแต่ไม่ออกใบกำกับภาษี และ หก ปัญหาธุรกิจของชาวต่างชาติ เช่น การถือหุ้นโดยนอมินี สิทธิพลกล่าวถึงปัญหาการแพร่หลายของทุนเทาในระบบเศรษฐกิจไทยว่า การแก้ไขปัญหาทุนเทา นับวันยิ่งทวีความซับซ้อน และยากที่จะจัดการได้ด้วยกลไกเดิม แม้ว่าภาคราชการจะพยายามติดตามปัญหาอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม สำหรับแพลตฟอร์มนักสืบทุนเทา จะเชื่อมโยงการทำงานระหว่างประชาชน และคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจโดยตรง ซึ่งจะทำให้กระบวนการตรวจสอบ และการดำเนินการมีความรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนและภาคธุรกิจไทย ให้ได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อนำข้อมูลเชิงลึกไปเสนอให้รัฐบาล จัดการอย่างเป็นระบบและยั่งยืน ที่ผ่านมาประชาชนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี นี่คือช่องทางสำคัญที่พรรคประชาชนคิด และหวังให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมชี้เบาะแสจากทั่วประเทศ เพื่อจัดการธุรกิจสีเทาของต่างชาติ